สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการวันนี้กินอะไรดีนะ วันนี้นะคะพี่ฟ่อนจะชวนทุกๆคนมาทำมันฝรั่งทอดค่ะแต่เป็นมันฝรั่งทอดแบบที่ไม่ธรรมดาเพราะเราจะทำซอสเพิ่มค่ะเราจะมีซอสที่ทำให้มันฝรั่งมีรสชาติที่หลากหลายขึ้นค่ะ และพี่ฟ่อนก็มีครอบครัวของเด็กๆทางบ้านที่น่ารักที่มาทำอาหารไปพร้อมๆกับพี่ฟ่อนในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะโดมี่
สวัสดีครับ
พร้อมทำมันฝรั่งทอด3ซอสกับพี่ฟ่อนหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
เยี่ยมเลยก่อนอื่นเลยนะคะพี่ฟ่อนอยากให้ทุกๆคนดูตรงหน้าพี่ฟ่อนค่ะตรงหน้าพี่ฟ่อนเนี่ยมีผักอยู่หลายชนิดเลยมีแครอทมันฝรั่งหัวหอมและบรอกโคลีทั้งหมดเนี่ย ถ้าให้อธิบายมันคือคนละส่วนกันหมดเลยนะแครอทเนี่ยคือรากที่อวบๆส่วนมันฝรั่งอยู่ใต้ดินเหมือนแครอทแต่ไม่ใช่รากนะคะเป็นลำต้นที่อยู่ใต้ดิน ส่วนหัวหอมใหญ่ก็ ไม่ใช่ลำต้นหรือรากแต่เป็นใบที่อยู่ใต้ดินค่ะ และบรอกโคลีเป็นดอกเรากินทั้งรากลำต้นใบแล้วก็ดอกในผักได้หมดเลยวันนี้เราจะใช้อะไรหน้ามาทอด
มันฝรั่ง
มันฝรั่งค่ะ
ครับ
ใช่เลยค่ะงั้นพวกเราไปเตรียมวัตถุดิบด้วยกันเลยค่ะ
มันฝรั่งหั่นเป็นแท่งแนวยาว แป้งอเนกประสงค์ เชดดาร์ชีสแบบขูด เพื่อนๆจะใช้แบบแผ่นก็ได้นะครับ นมสด เนยเค็ม เค็มเค็ม มายองเนส น้ำผึ้งหวานเจี๊ยบ พาสลีย์ น้ำมันพืช
เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วพวกเรามาทำมันฝรั่งทอด3ซอสกันเลยดีไหมคะโดมี่กับคุณแม่
เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนที่จะทำต้องล้างมือก่อนครับ
ใช่เลยค่ะล้างมือให้สะอาดก่อนทำอาหารทุกๆครั้งนะคะเด็กๆเพื่อสุขอนามัยที่ดีค่ะไปล้างมือกันเลยค่ะ มือสะอาดพร้อมทำมันฝรั่งทอด3ซอสแล้ว เริ่มกันเลยดีไหมคะ
ดีเลยครับ
ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะเราจะมาทำซอสแรกกันก่อนเลย ซอสแรกที่พี่ฟ่อนจะชวนเด็กๆทำในวันนี้ก็คือซอส honey mayo ค่ะ ก็จะต้องใช้มายองเนสกับ น้ำผึ้งนั่นเอง นี่ วิธีทำง่ายมากๆเลยค่ะเด็กๆ แค่ใส่น้ำผึ้งลงไปผสมกับมายองเนสให้เข้ากันดี น้ำผึ้งมีลักษณะเป็นยังไงคะโดมี่
ข้นๆเหลืองๆหวานๆครับ
<laughs> ข้นๆเหลืองๆหวานๆ ใส่เสร็จแล้วแล้วก็คนให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ และไม่น่าเชื่อค่ะ ซอสแรกของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้ว พักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเรามาทำซอสที่2กันเลยค่ะ เราจะเปิดเตานะคะ ใช้ไฟกลาง เอาเนยลงไปอันดับแรกค่ะ ใส่เนยลงไปเลยนะ โดมี่ถ้าอยู่ใกล้ๆเตาแล้วร้อนไหมครับ
ร้อนครับ
เพราะฉะนั้นต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะคะเด็กๆ เนยละลายหรือยังครับ
ละลายแล้วครับ
ถ้าละลายแล้วใส่แป้งตามลงไปเลย แล้วผัดแป้งให้เข้ากันดีกับเนยนะคะ ต้องผัดเร็วนิดนึงนะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะค่อยๆใส่นมตามลงไปค่ะ ใส่นมตามลงไปเลยค่ะ เราจะผัดให้เนยกับนม รวมเป็นเนื้อเดียวกันให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็มันจะข้นขึ้นค่ะ ของคุณแม่กับโดมี่ข้นได้ความข้นที่ต้องการหรือยังคะ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วครับ
ถ้าได้แล้วก็ปิดเตายกลงแล้วก็เอาความร้อนที่ยังเหลืออยู่เนี่ยใส่ชีสลงไปทำให้ชีสละลายได้เลยค่ะ ของที่บ้านโดมี่ชีสละลายไหมคะ
ละลายแล้วครับ
พอชีสเข้ากันดีนะคะ เราก็ใส่เครื่องเทศที่เราชอบค่ะ พี่ฟ่อนจะใส่พาสลีย์ค่ะ แต่ เด็กๆสามารถใส่อะไรก็ได้เลยนะที่เราชอบ แล้วก็คนรอบสุดท้ายเป็นอันเสร็จ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยพักรอไว้ได้เลยค่ะ ทำซอสเสร็จแล้วต่อไปพวกเรามาทอดมันฝรั่งกันเลยค่ะ มันฝรั่งที่พี่ฟ่อนเตรียมมามี2แบบนะคะ แบบที่ปอกเปลือกกับไม่ปอกเปลือก เรามาเริ่มทอดกันเลยดีไหมคะ
ดีเลยครับ
โอเคเลย เราจะมาตั้งเตากันอีกรอบนะคะ ทีนี้จะใช้หม้อทอด ต้องใช้น้ำมันท่วมนิดนึงนะคะเด็กๆ แล้วก็ใช้ไฟกลางค่ะ วันนี้เราจะทอดกัน2รอบนะคะ รอบแรกจะทอดให้มันฝรั่งเนี่ยเป็นแท่งเกือบกรอบ แล้วก็พักไว้ให้เย็น จากนั้นค่อยทอดอีกรอบให้เหลืองกรอบพอดีเลยค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็เอามันฝรั่งลงไปทอดได้เลย เราจะใช้เวลาทอดในรอบแรกประมาณ 3-5 นาทีนะคะ ให้มันฝรั่งเริ่มสุกแต่ยังไม่เปลี่ยนสีค่ะ สังเกตยากนิดนึง พอมันฝรั่งเริ่มสุกนะคะ แต่ยังไม่เปลี่ยนสีเราก็เอาขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ ของพี่ฟ่อนทอดเสร็จแล้ว
กรอบ
ตอนนี้พี่ฟ่อนก็ทอดมันฝรั่งรอบแรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่ครัวของโดมี่กับคุณแม่ทอดเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับ
งั้นต่อไปนะคะ เราจะพักให้เซ็ตตัวสักครู่หนึ่งแล้วก็มาทอดรอบ2กันต่อเลยค่ะ อีกนิดเดียวจะได้กินมันฝรั่งทอดแล้วนะ อดใจอีกนิดนึงนะโดมี่ โอเคไหม ตอนนี้มันฝรั่งของพี่ฟ่อนรอบแรกเย็นแล้วค่ะ เรามาทอดรอบที่2กันเลยค่ะ รอบ2นี้เราใช้ไฟแรงขึ้นได้เลยนะคะ เพราะเราต้องการทอดให้กรอบและสีสวยค่ะ พอทอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามันฝรั่งมาจัดจานได้เลยค่ะ อย่าลืมนะเด็กๆ3ซอสเลยนะ เพิ่มซอสมะเขือเทศอีก1อย่างค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มันฝรั่งทอด3ซอสค่ะ โดมี่อยากกินหรือยังคะ
กินแล้วครับ
อยากกินแล้วใช่ไหม งั้นขออีกนิดนึง พวกเราไปดูเทคนิคพิเศษที่ใช้ทำอาหารจานนี้ด้วยกันก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ เทคนิคในการทำมันฝรั่งทอดวันนี้ คือการแช่มันฝรั่งที่หั่นเป็นแท่งๆในน้ำเย็น 2-3 ชั่วโมง หรือข้ามคืน เพื่อดึงแป้งออกจะทำให้ผิวติดกันน้อยลง ทอดแล้วได้มันฝรั่งที่กรอบกรอบแถมมันฝรั่งไม่เปลี่ยนสีไม่เป็นสีดำด้วยค่ะ และนี่ก็คือวิธีการทำมันฝรั่งทอด 3 ซอสของเราค่ะ คุณแม่ค่ะโดมี่ค่ะวันนี้ที่เราทำมันฝรั่งทอดกันชอบขั้นตอนไหนคะ คุณแม่ก่อนเลยค่ะ
ชอบตอนทอดเฟรนช์ฟรายค่ะ พอมันเริ่มเหลืองทองมันก็จะกรอบ รู้สึกว่าลูกอ่ะตื่นเต้น ชอบตอนนี้ค่ะ เพราะว่าใกล้เวลาที่จะได้ชิมแล้วค่ะ
ใช่เลยค่ะ เราเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนาะแล้วก็ท้องก็เริ่มร้องดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันค่ะ <laughs> แล้วโดมี่นะคะ โดมี่ชอบขั้นตอนไหนคะ
ชอบตอนที่ทำซอสมายองเนสชีสครับ
โอ้เพราะว่ามันทำง่ายมากๆเลยใช่ไหม
ครับ
เราได้แอบชิมหรือยังคะโดมี่
ได้ชิมแล้วครับ อร่อยมากเลยครับ
งั้นเดี๋ยวเราจะได้กินไปพร้อมๆกับมันฝรั่งทอดที่เราทอดเสร็จแล้วค่ะ อยากกินหรือยังคะ
อยากกินแล้วครับ
พี่ฟอนก็อยากกินเหมือนกันทุกๆคนคะงั้นพวกเราทั้ง3คนพี่ฟอนและ
โดมี่
คุณแม่
ขอตัวไปอร่อยกับมันฝรั่งทอด3ซอสก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
มาอร่อยกันเลยค่ะ